Figma Shortcut ใน MacBook ที่ UX/UI ต้องรู้และชีวิตจะง่ายขึ้น ตัวแรกก็คือ Duplicate Element การสร้างคู่แฝดให้กับ Object ที่เราต้องการ โดยการกด Option บวก Dash แค่เรากด Option ค้างไว้ แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ตรงที่ไอเทมที่เราอยากจะ Copy และลากออกมา ก็จะทำให้มีไอเทม 2 อัน และเลื่อนไปวางตรงไหนก็ได้ที่เราต้องการ ตัวที่ 2 Quick Search คือการที่เราจะค้นหาอะไรก็ได้บน Figma โดยการกด Command Slash เวลาที่เราต้องการค้นหาปลั๊กอินหรือว่าใช้ AI บางตัวบน Figma เราก็แค่กด Command Slash ก็จะสามารถค้นหาได้อย่างรวดเร็ว ตัวที่ 3 ก็คือการสร้าง Auto Layout เป็นการจัดกรุ๊ป Element ต่างๆ ให้รวมเข้าด้วยกันบน UI จะทำด้วยการกด Shift A จะทำได้โดยการคลุม Element บน UI และกด Shift A เพื่อให้ Element ต่างๆ รวมเข้าด้วยกัน ตัวต่อไปก็คือการสร้าง Section เป็นการจัดระเบียบไฟล์ด้วยการกด Command S เมื่อเรารู้ว่าไฟล์งานเรากระจัดกระจาย แล้วก็ไม่ได้แบ่งเป็นโซนๆ ถ้าเราอยากรวบโซนนั้นให้อยู่ใน section เดียว เราสามารถคลุม Element ต่างๆ และกด Command S เพื่อให้ของของเราอ่ะแบ่งเป็น section สัดส่วน ตัวต่อไปก็คือ Replace คือการแทน Element ต่างๆ เข้าไปแทนตัวเก่า โดยการกด Command Shift R ถ้าอยากให้ของใหม่มาแทนตัวเก่าที่เดิมเป๊ะๆ โดยที่ไม่ต้องนั่งลบตัวเก่าออก แล้ว Copy ตัวอื่นมาวางตรงที่เดิมทำได้โดยการกด Command Shift R หรือ UX/UI คนไหนมี Figma Shortcut ที่ชอบก็สามารถเม้นต์กันได้เลยนะคะ